มาแล้วนะ ที่ไหนเอ่ย เกาะชื่ออะไร เกาะแสมสาร เร็วเร็วเร็วเรือเก้าโมงจะทันไหม โบนัสมันโยกมากเลยอ่ะ โอเค ท่าเรือแล้วพี่นัท แล้วเขาก็จะต้องนั่งรถกอล์ฟต่อด้วยใช่ไหมล่ะรถกอล์ฟกำลังมา เห็นไหมพี่นัท จะถึงท่าเรือละ นี่ สิบนาทีได้นะนั่งรถ เอ้ยนั่งเรือมา
ไปไปนั่งรถต่ออีก
ขึ้นเรือแล้ว บีเจหลับเหรอ
ไม่รับ
ฮะ
แค่เคลิ้ม
อะไร ไปไปขึ้นรถกัน อ่า เออดูลิงลิงลิงนัดนัดนัดระวังนะ
เออลิงดีละ ใช่ ใช่ลิงนะ
โอ้ลิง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 ปูอย่าไปตีมัน
ปู่ก็พอก่อนสิเออ
ลิงลิงลิงเออ
มันก็จะสู้เดี๋ยวมันกระโดดกัดเด็ก
โอ้เขี้ยวแหลมเลยอ่ะ
เฮ้ยเร็วๆมันดูของ
มันจะดูของกินของอะไรอ่ะ
มาแล้วถึงหาดแล้วชื่อหาดลูกลม มาถึงเราก็ไปเช่าอุปกรณ์อยู่ตรงนู้นเนาะเขาก็มี ให้เช่าเสื่อเช่า โต๊ะเตียงผ้าใบสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยหนูนตรงนั้นห้องน้ำ ฟรีนะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยให้บริการอยู่กิจกรรมเขาเริ่มสิบโมง นี่อันนี้แม่มา เมื่อกี้แม่มาเช่าละ เขาจะอยู่ตรงโน้น กิจกรรมเริ่มสิบโมงแต่เราขึ้นเรือมารอบเก้าโมงมีห้องน้ำ อยู่ตรงโน้นนะเขาจะมีราคา กิจกรรม กี่รอบ นี่ที่ดำนงดำน้ำที่ถ่ายรูป ที่จุดไป ร้านอาหารนะไม่ต้องพกมาก็ได้หรือเราจะพกอาหารมากินเองก็ได้เนี่ย เป็นร้านอาหาร มีของขายเยอะแยะเลย อันนี้หมู หมูที่แสมสาร อืมตัวเบ้อเร่อเลย หมูกินอะไรอ่ะ อุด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  อุดอุดหาอะไรไม่รู้อุดอุด ตัวใหญ่มาก กล้องกันครับแกวงแกวงเย่เย่เย่ เย่
หาดสวยมาก น้ำก็ใส น่าเล่น เล่นทั้งวันเลยวันนี้วันนี้จะมาเล่นน้ำ
ไอคนจะเล่นน้ำทั้งวันเอาชุดว่ายน้ำมาไหม
ก็มา
ใส่ชุดว่ายน้ำแบบไหน
แบบกางเกงขาสั้นใส่เสื้อ <laughs> ชุดว่ายน้ำของคนอ้วน <laughs> คนอ้วนหาเสื้อผ้าใส่ยาก
อืม
ต้องหาเสื้อผ้าหลวมๆมือแหละ
ไปเสียลายดอกงามเลย
ทะเลเขาตาแสบตา
แสบตาบ่ะ
เออแสบตา
หรือว่าใส่แว่น
น้ำแห้ง
ลื่นบักแห้งเลยบ่ อ้า มาเล่นทราย
เขาจะดำดูปะการังตอนไหนอ่ะ
ต่อไปจะไปดูปะการังใช่ไหมคะ ตอนนี้ขอเล่นทรายก่อนใช่ไหม นู่นปะการังเราต้องไปขึ้นเรือแล้วก็ไปตรงนู้นนู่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 นไปซื้อตั๋วก่อน
เป็นเรือแก้วเหรอ
เป็นเรือแล้วก็ไปดำน้ำดูปะการังไง
เป็นเรือแก้วเหรอ
ใช่ เออบีเจ บีเจไปดูปะการังไหม เจครับ ไปไหม กลับบ้านยัง กลับบ้านไหม เจครับ jumping ให้ดูหน่อย บีเจ เจครับ เจ bye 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 แสมสาร บีเจกำลังจะนั่งเรือกลับแล้วครับ bye bye ก่อน How do you bye bye monkey
มาคีแด
Where's monkey
แดมาคีแด
<laughs> ขึ้นเรือกลับแล้ว อร่อยไหมคะ ไอติมโบราณขาย
ไหนมา
มันแตกแล้วอ่ะ
อร่อย อันนี้อร่อย
นี่
ไม้นะ
โบนัสเป็นไง โบนัส
สนุกอ่ะ
สนุกไหม สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
กำลังจะเทียบฝั่งแล้ว bye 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 บีเจ โอ้โห เรือโค้งมากเลย bye bye